เงินดิจิตอลจะได้เมื่อไหร่นะ น่าจะปลายปีใช่ไหม
ค่ะ
น่าจะปลายปีนะฮะนี่เสี่ยชัชบอกว่าไม่ต้องรอแล้ว เสี่ยให้ก่อนเลยนะฮะให้เท่าไหร่ให้100 <laughs> เป็นคูปองเอาไปจ่ายตลาดกัน
โอ้ต่อคิวกันใหญ่เลย
โอ้ยชาวบ้านมาต่อคิวนี่ครับเงิน100ก็มีค่าสำหรับทุกๆคนเห็น
คนละหรือครอบครัวละ
คนละ
คนละแปลว่าบ้านหนึ่งมี 7-8 คนก็มากัน 700-800
ก็ได้ ก็ไปต่อคิวกันแต่เขามีจำกัดไงสมมติว่าจำกัดจำนวนคนว่าเท่าไหร่ก็ว่ากันไปครับให้คูปองคนละ2ใบใบละ50
ค่ะ
บาทก็เป็นเงิน100นะครับ นี่คือที่ตลาดนัดเช้าวันอาทิตย์
ค่ะ
อำเภอบางปะหันจังหวัดอยุธยาเมื่อวานนี้ครับ ดีบอกว่าคูปองนี้ใช้แทนเงินสดได้เลยครับเอาไปจ่ายตลาดกัน คนที่มาแจกครับก็คือเสี่ยชัชตลาดไทหรือว่าคุณชัดชัยกิติชัย
ตลาดเพิ่ม
นี่ครับเจ้าของตลาดนัดบอกว่า
ครับเพิ่มวันแล้วก็ จังหวะเราไม่ต้องไปโฆษณาอะไรเราค่าโฆษณาตอนนี้มา
ก็ถือว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจไปอีกทางหนึ่งด้วย แล้วก็ทำให้เม็ดเงินหมุนเวียนในตลาด คือก่อนหน้านี้เนี่ยเขาบอกว่า คือตลาดนัดเนี่ย จะขายกันช่วงเย็นแต่ช่วงนี้ฝนมันตกใช่ไหม ก็ทำให้พ่อค้าแม่ขายขายของไม่ค่อยจะดีแถมเศรษฐกิจก็ยังไม่ฟื้นก็เลยมองว่าคูปองเงินสดที่ว่านี้มันน่าจะช่วยได้ แต่ถ้าใครรับไม่ทันครับคูปองที่ว่านี้เห็นไหม
ค่ะ
ใบละ50ได้คนละ2ใบใครรับไม่ทันเขาก็แจกเป็นไข่ไก่คนละ10 ฟองไปแทนครับ
ตลาดเพิ่มครับเพิ่มวันแล้วก็จังหวะเราไม่ต้องไปโฆษณาอะไรเราค่าโฆษณาตอนนี้ มาจ่ายให้ประชาชนเพื่อลดรายจ่ายให้เขาแล้วก็เป็นการเพิ่มรายได้ให้กับร้านค้าดีกว่า นะครับ
แล้วแจกคูปองยังไง
วันนี้ผมแจกคนละ100นะฮะใบละ50แล้วก็ไปแลกซื้อสินค้าภายใน2 ชั่วโมงนะครับเราแจก1,000 ใบนะครับแล้วก็หลังจาก คูปองหมดแล้ว คนที่ยังเหลืออยู่ปุ๊บนี่แล้วก็ แจก
อ้าวเสี่ยชัชบอกว่าใครไม่ได้คูปองที่ว่านี้ไม่ต้องเสียใจเดี๋ยวจัดอีกเสี่ยจัดให้เลยบอกว่ากิจกรรมครั้งต่อไปก็คือจะไปที่ตลาดนัดสี่แยกปากกรานอยู่ที่ตำบลบ้านป้อมอยุธยาเหมือนกันแต่ยังไม่ได้บอกนะว่าวันไหนแล้วก็ยังไม่ได้บอกชัดเจนว่าจะแจกคูปองแบบนี้อีกหรือเปล่านะ
ค่ะอย่าเพิ่งเดี๋ยวแตกตื่น <laughs> โอ้ก็อย่างว่าเนาะตอนนี้เงินติดกระเป๋าน้อยเหลือเกินอ่ะ